สาวประกาศช่วยอดีตภรรยาครูไพบูลย์เอาให้ปังจนสามีเก่าเสียดายกลายเป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนกำลังพูดถึงในตอนนี้สำหรับครูเพลงอย่างครูไพบูลย์แสงเดือนและนักร้องสาวอย่างกระต่ายพรรณนิภาออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวยอมรับมีลูกด้วยกันจริงและจดทะเบียนสมรสกันแล้วซึ่งไม่นานทางด้านอดีตภรรยาครูไพบูลย์ได้ออกมาเปิดใจทางน้ำตาผ่านรายการโหนกระแส หลังต้องทนทุกข์ทรมานมา3 ปีโดยเปิดใจว่าอดีตสามีนั้นนอกใจมีความสัมพันธ์กับนักร้องสาวจริงและแม้จะเคยติดต่อครอบครัวของนักร้องสาวแล้วแต่ฝั่งนั้นก็ยังเพิกเฉยซึ่งล่าสุดเจ้าของคลินิกดังอย่างชัชดาภา อารยาณัฐกุลที่เคยทำศัลยกรรมให้คุณจอยเมียหลวงโผล่โชว์ทะเบียนสมรสก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วว่าคลินิกของเมียเมียหลวงก็โมให้สวยมาแล้วรอบนี้ขอโมเมียเก่าผู้จัดการนักร้องดูบ้างรอน้องตอบกลับซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่นปังมากค่ะรอชมเดี๋ยวเก็บตังไปทำตามด้วยนะคะดูรีวิวคือเลิศมากจัดงามๆเลยค่ะนั่นเอง